สาวนิวยอร์กต้องตะลึง ขนตายาวจริง เรียงเส้นสวยจริง
ใหม่มาสคาร่ามิสทีนนิวยอร์ก ด้วยสูตร Wishing Lash Fiber ไม่จับเป็นก้อน พัฒนาให้ขนตาหนา ยาวเรียงเส้น แม้เส้นสั้นที่สุดก็ยาวได้
ดีกว่า เหนือกว่า ถึงตาคุณละ
มาสคาร่ามิสทีนนิวยอร์ก
มิสทินมาแล้วค่ะ
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สีเขียวสู้สู้สีส้มสู้ตาย <laughs> ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ได้ยินแต่เสียงเชียร์เหล่าซุปตานักฟุตบอลสีส้มสีเขียวทุกกองถ่ายเลยนะคะ ใครจะได้ถ้วยปีนี้ไปครอง 6 เมษายนนี้ได้รู้กันแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้จันจะพาไป up and down กับนางเอกนักว่ายน้ำเบอร์หนึ่งของวงการ เห็นท่าจับ stroke แล้วหนุ่มๆ คงอยากให้กีฬาช่อง 3 มีแข่งว่ายน้ำด้วยแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะคะหนุ่มๆ เอ้าขอเสียงหน่อย
นางเอกแพทณปภาเตรียมโชว์ลีลาพลิ้วใต้สายน้ำให้ดูกันเป็นขวัญตาในบทนักกีฬาว่ายน้ำดาวมหาวิทยาลัย โดยควงพระเอกเต๋าเศรษฐพงศ์เจ้าของบทนักเต้นเท้าไฟ มาร่วมพิธีบวงสรวงละครเรื่องใหม่ คู่ปรับสลับร่างที่ค่ายเมกะเค งานนี้ดังกระฉูดแน่ๆ เพราะผู้จัดพี่หนุ่มกฤษกับผู้กำกับออสบัณฑิต ถูกโฉลกกับละครในน้ำปั้นเงือกน้อยมีนานุชดังสนั่นมาแล้ว เรื่องนี้ยังมีการสลับร่างพระนางอีก สนุกกรี๊ดแน่ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเข้าขาและก็หลาย ๆ อย่าง คือก็พัฒนาขึ้นเรื่อย ๆ ตัวน้องเองก็เก่งขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ เราก็พยายามจะเลียนแบบ character เขา เพราะว่าเราสลับร่างกัน
ใช่ครับ
ตัวเขาเองก็พยายามเลียนแบบ character แพท
เล่นหูเล่นตาเยอะมาก
แล้วเรื่องนี้มันมีฉากหลายฉากที่ครบทุกรสค่ะจะได้เห็นความสามารถของเราสองคนทั้งของน้องของแพทด้วย
ครับ ใช่ แล้วก็มีซีนเต้นที่อลังการมาก
ใช
แล้วก็มีฉากว่ายน้ำที่แบบดุเดือดเผ็ดมันมากครับ
่
อยากให้ติดตามกัน
ทั้งเป็นคู่กัด
ใช่
คู่เพื่อน
คู่เพื่อน
แล้วก็คู่รัก
คู่รัก
ใช่รับรองว่าครบทุกรสค่ะ
ครับ
เปิดกล้องรักสุดฤทธิ์เมื่อไหร่ผู้จัดคนสวยตู่ปิยวดีมาลีนนท์จะจับคุณชายพุทธิพัฒน์จุฑาเทพ จากหล่อเทพแสนสุภาพ มาพลิก character ให้หล่อจี๊ดจ๊าดไปอีกแบบ และน่าจะ work ซะด้วย เพราะแค่บวงสรวงวันนี้ ทุกคนต่างได้เห็นมุมขี้เล่นกวนและเกลียนของพระเอกเจมส์จิรายุ โดยเฉพาะนางเอกพันช์วรการ ในบทคุณครูจอมเฮียบ เห็นแล้วอยากหาไม้เรียวมากำราบกันตั้งแต่นาทีนี้เลย งานนี้รับรองนอกจากสาวพันช์บีมกวีวาวาและทั้งหมดมีเหนื่อย เพราะจะได้เห็นความซนทั้งในจอนอกจอของหนุ่มเจมส์แน่นอนค่ะ
มันใกล้กับวัยครับคือด้วยอายุที่มันใกล้กันแล้วก็กำลังเรียนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ยากมากนักเนาะ
อื
ใน character เราก็เป็นคนที่แกล้งเขาอยู่แล้วครับใช่แล้วก็แกล้งเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยแบบไม่มีปัญหาใช่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรใช่
ละครที่เกี่ยวกับวัยเรียนมันมีน้อย ส่วนใหญ่ก็เป็นวัยทำงานหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยลองมาทำเกี่ยวกับวัยนักศึกษาดูบ้างว่าอย่างตัวพันก็จะแบบ มีความเป็นจีจ้านิดนึงคือแบบว่าจะบู๊หน่อยอะไรเงี้ยอย่างพระเอกเวลาพระเอกไม่ยอมเรียนนี่ก็มีก้านคอนะ เนี่ยก็จะมีแบบการใช้เอฟเฟกต์อะไรเงี้ยให้มันดูสนุกขึ้นค่ะคือพี่บีมกวีกับน้องวาวาก็จะเป็นคนหนึ่งก็คือเป็นคนในเครื่องแบบอยู่ในระเบียบวินัยนะคะที่อีกคนหนึ่งอยู่วงการบันเทิงซึ่งมันแตกต่างกันคนละขั้วเลยแล้วเขาจะจูนเข้าหากันยังไงนะคะอยากให้ดูกันหมดทุกคนเพราะจริงๆมันก็จะมีเรื่องของครอบครัวมาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน
นางเอกคนนี้แฟนๆ ก็รักกันสุดฤทธิ์สุดเดชค่ะ โดยเมื่อวานนี้สาวยายาอุรัสยาได้ฉลองวันเกิดอายุขึ้นเลข 2 20 ปีในมาดไอเรือง กลางฉากแห่ขันหมากของละครเรื่องดาวเรืองที่สุพรรณบุรี โดยมีปลัดปอทฤษฎี เอมณีรัตน์แจ็คเป็นต้นเสียงร้องเพลง Happy Birthday ลั่นทุ่ง พร้อมคำอวยพรรอบวง ให้สาวยายายิ้มแฉ่ง และประกาศข่าวดีว่าใครที่คิดถึงเตรียมติดตามผลงานละครมายาตะวันเร็วๆนี้ได้เลยค่ะ
โอ้โหลม ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ย happy จังเลยค่ะ
อายุก็เท่าไหร่
20 แล้วค่ะ
โอ้เป็นสาวแล้วนะ
ก็ขอบคุณทีมงานดาวเรืองขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกๆคนที่ ทำให้ วันเกิดปีนี้เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ
ตอนนี้มาอัปเดตงานละครเรื่องล่าสุดอย่าลืมฉันที่แฟนๆกำลังจับตาดูกันแบบไม่กระพริบตา เพราะเป็นการมาเจอกันครั้งแรกของเจ้าหญิงแอนทองประสม เทวดาติ๊กเจษฎาพรหล่อขั้นเทพก้องสหรัฐ และล่าสุดเปิดตัวนางเอกนางฟ้าอีกหนึ่งคนที่รับรองว่าเห็นแล้วสวยจนลืมไม่ลงเลยล่ะค่ะ
งามงดหัวจดเท้าเลยค่ะ โดยผู้จัดพิดาหทัยรัตน์เปิดตัวอีกหนึ่งนางเอกซีริต้า ที่จะมาร่วมประชันบทบาทกับเจ้าหญิงและเทวดา แอนทอง ติ๊กเจษฎาพร พี่ก้องสหรัฐในละครอย่าลืมฉัน ซึ่งสาวริต้ามาแบบสง่า perfect สวยรวยเก่งฉลาดแสนดี เป็นคนรักปัจจุบันของพระเอกติ๊ก ร่วม fitting กับอีก2รุ่นพี่ ตัวร้ายกิ๊กมยุรินและอ๋อมสกาวใจ ที่อาคารมาลีนนท์โดยเตรียมเปิดกล้องกันวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกที่น้องเราได้เจอกันด้วยเนาะการทำงานครั้งแรกก็สนุกสนานสวยงามริต้าเนี่ยเป็น คนที่มี character ตรงกับตัวละครมากเหมือนเดินออกมาจากในนิยายเลย
ริต้าเล่นเป็นเกตหลงค่ะ เป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองนะคะ ฉลาดเฉลียว มีเสน่ห์จน พี่ติ๊กต้องยอมสำหรับพี่แอนพี่ติ๊กพี่ก้องก็เป็นนักแสดงในดวงใจอยู่แล้วค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยค่ะ
นะคะก็ฝากให้เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามพวกเราไปเรื่อยๆ
ด้านทีมนักแสดงหน้าใหม่จากละครแผนร้ายพ่ายรัก ทับทิมเปมิกา ใบเฟิร์นอัญชสา และเติ้ลชนที หลังจากได้ยิ้มแก้มปริกับละครเรื่องแรกที่เพิ่งลงจอไปเมื่อคืนนี้แล้ว วันนี้ก็เลยขอมาบอกบุญกับงานกุศลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย งานกาชาดประจำปี 2556 ซึ่งจะจัดอย่างมโหฬาร 9 วัน 9 คืน 29 มีนาคมถึง 6 เมษายนที่สวนอัมพร ลานพระบรมรูปทรงม้าสนามเสือป่าค่ะ ด้านค่ายยักษ์ BEC เทโรล่าสุดก็ขอเอาใจเหล่าสาวก J-POP กันบ้าง ด้วยการดึงสี่สาวฮารุนะ มามิ โทโมมิ และรินะ สุดยอดเกิร์ลแบนด์ที่กำลังฮอตที่สุดจากญี่ปุ่นนาม Scandal ที่การันตีความสามารถด้วยรางวัลศิลปินหน้าใหม่จาก Japan Record Award ในปี 2009 มาเปิดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรก Scandal Live in Bangkok 2013 ให้แฟนๆ และหนุ่มๆ ชาวไทย ได้กระชุ่มกระชวยกับลุคสดใสน่ารัก และยนต์ฝีมือที่ไม่ธรรมดาของพวกเธอที่ MCC Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวในคืนนี้ ซึ่งถ้าใครที่พลาดไปก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ สามารถรอชมบรรยากาศกันได้ในสีสันบันเทิงคืนพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้แฟนๆ สาวๆ J-POP วง Scandal ก็ไปเฮกันให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วสีสันบันเทิงจะเก็บภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตมาฝากกันห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ส่วนตอนนี้ไปดูสองพระนางเจ้าพ่อเจ้าแม่ละครโรแมนติกคอมเมดี้ฟิล์มแมทในแผนร้ายพ่ายรักกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆ จาก Lady in Shadow ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หมายเลข10ลูกแก้ว นางสาวณัฐธิดาปนสันเทีย